วันนี้ตัวเล็กทำแกงฟักทองใส่หมูนะคะ นี่ค่ะตักให้ดูค่ะ แต่ว่าตัวเล็กไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำให้ดูนะคะเลยถ่ายตอนที่มันสุกแล้วให้ดูเนาะ
ก็
วันนี้แม่ทำขนมตาลให้กินอีกแล้วค่ะ นี่คือแบ่งให้ป้ากับยายไปแล้วนะคะ ก็เลยเหลือแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กจะเอาขนมตาลไปกินให้ดูนะคะ กินที่เตียงค่ะ ตัวเล็กลืมสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กจะมากินขนมตาลให้ดูนะคะ ขนมตาลสูตรยายปุ่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ขนมตาลคลุกข้าวเหนียวเนาะ ตัวเล็กชอบมากๆเลยค่ะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะ ก็เลยมากินขนมตาลให้ดูค่ะ เนื้อสวยๆค่ะ เป็นสีส้มๆนะคะ ตอนที่ตัวเล็กพูดอยู่ตอนนี้ก็คือฝนตกนะคะ ฝนตกบ่อยอยู่ค่ะ แต่มันไม่แรงเนาะ อยากบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ที่จริงตัวเล็กกินหมดไปแล้วนะคะ 4 อันค่ะ แต่ตัวเล็กถือมาถ่ายคลิปแค่ 2 อันนะคะ เชื่อไหมคะว่าสมัยก่อนตัวเล็กน้ำหนักแค่ 35 เองนะคะ สมัยก่อนกินยังไงก็ไม่อ้วนค่ะ ตัวเล็กเคยทำงานโรงงานอยู่ประมาณ 9 ปีนะคะ น้ำหนักก็เพิ่มมาเป็น 40 กิโล ตัวเล็กโคตรดีใจเลยค่ะ ตอนนั้นนะคะ ดีใจว่าน้ำหนักตัวเองขึ้นเนาะ เพราะว่าตัวเล็กอยากอวบๆมั่งเนาะ สมัยก่อนก็มีแต่คนเรียกอีแห้งอีแห้งอีจ่อยอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันผอมมาก ก่อนท้องน้องนาทีก็น้ำหนักอยู่ประมาณ 43 กิโลนะคะ พอท้องน้องนาทีนะคะ จนถึงตอนคลอดน้ำหนักก็ขึ้นประมาณ 59 กิโลนะคะ ดีนะคะที่คลอดน้องนาทีเสร็จน้ำหนักลงมาได้ขนาดนี้นะคะ คลอดเสร็จอยู่ได้ 3 เดือนน้ำหนักก็ลงมา 44 กิโลกรัมนะคะ ก็คิดว่าแค่นี้แหละกำลังสวยแล้ว ส่วนปัจจุบันน้ำหนัก 46 แล้วค่ะ มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ น้องชายเลิกมาจากวิทยาลัยแล้วค่ะ มาถึงก็สวัสดีพี่ พี่บอกให้เข้ากล้องหน่อยก็ไม่มาเข้าให้หน่อย
น้องบอกเข้าทำไมหรอกอายเขา
ตัวเล็กว่าจะหันกล้องให้ดูนะคะ แต่น้องรีบหนีไปใหญ่เลยค่ะ เข้าบ้านไปแล้วค่ะ แม่ก็นั่งมองตัวเล็กถ่ายคลิปอยู่นี่แหละค่ะ แต่ชวนมาเข้ากล้องด้วยก็ไม่มีใครมาด้วยสักคน ปล่อยให้ตัวเล็กนั่งกินอยู่คนเดียวนะ สรุปวันนี้ไม่มีสาระอะไรหรอกค่ะ แค่อยากพูดให้ฟังเฉยๆค่ะ พูดไปพูดมาขนมตาลก็หมดไปแล้ว อยากบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ว่าไปตัวเล็กจะอวดกิ๊บให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ตัวเล็กซื้อมาจากสหกรณ์กลางหมู่บ้านนะคะ 5 บาทเองค่ะ ตัวเล็กชอบค่ะ สวยดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย